โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย อยู่ใน Minecraft Server Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจาก part ที่แล้ว นอกของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับลิงก์ IP อยู่ด้านล่างเลย ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เขาได้เปลี่ยน IP นะครับผมก็เลย ต้องโปรโมทใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> โอเคครับผมก็หลังจาก part ที่แล้วเราได้ไปสร้างบ้านอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ผมได้เข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นิดหนึ่งเว้ย แล้วผมก็ได้รู้จุดปั๊มของเซิร์ฟเวอร์ แล้ว ผมก็เอาตัวที่ปั๊มของเซิร์ฟเวอร์ผมมาซื้อของที่ผมขาย ไปใน EP ที่แล้ว คืออันนี้ฮะ พอเรากดรับปุ๊บ มันจะขึ้นว่าจะรับเรียบร้อยแล้ว ดูเงินที่เข้า <laughs> เดี๋ยว โอ้ย what the fuck นะครับผมแต่ตรงปั๊มนี้ผมได้บอกแอดมินไปแล้วนะครับว่ามันสามารถปั๊มได้เนี่ยตอนนี้เงินเราก็มี กี่ล้านมันเนี่ย 950,000 ล้านนะครับผม โคตรเยอะ โคตรเยอะ ครับผมตอนนี้เราก็เป็นมหาเศรษฐีแล้วฮะ เราจะมาช้อปปิ้งกัน ซึ่งจุดปั๊มนี้นะ บอกไว้ก่อนเลยว่าแอดมินเขาเหมือนเขาจะแก้แล้วหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ไม่ถึงเขาไม่แก้ก็มีแค่ผมคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์ ที่จะสามารถปั๊มได้นะครับ ก็คนอื่นก็ไม่น่าจะปั๊มได้แล้วเนาะ คนอื่นไม่สามารถปั๊มได้นะครับ เพราะว่าไอตัวปั๊มเนี่ยมาอยู่กับผมนั่นแหละฮะ โอเค <laughs> ถามว่าพี่เวฟครับทำไมพี่เวฟปั๊มเป็น อ๋อ ก่อนที่จะมาเป็นนัก cast เกมเคยเลวมาก่อนนะฮะ <laughs> โอเคครับผมหลังจากเรามาจาก part ที่แล้วใช่ไหมโอ้โหเอาจะ ตามกูมาทำไมตามกูมาทำไมฮะไปไกลๆมึงจะไปไหนก็ไปเลยไป อ้าวโธ่หมดเดี๋ยวกูขอโทษกูขอโทษเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้เดี๋ยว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 มึงอะไรวะเนี่ยฮะมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไป กูทับ spawn หนีก็ได้ กูไม่อยู่แล้วตรงนี้ อะไรวะ ให้ตายเถอะไอ้บ้า โอ้ เดี๋ยว ไม่ต้องมากวนจะได้ไหม ไอ้ จะด่ามึงเป็นภาษาอะไรดีวะเนี่ยเดี๋ยว กูหาซื้อดาบโหดๆแล้วปืนเท่ๆก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเจอกู แน่นอนแน่นอนได้ได้ได้ใน spawn เนี่ยบอกไว้ตรงๆว่า frame rate ร่วงชิบหาย ทำไมถึง frame rate ร่วงไม่รู้เหมือนกัน มันลกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวนะ มีคนเอาปืนมาขายไหม อยากจะรู้ อยากจะรู้เหลือเกิน ไป ใครโทรมากูเนี่ยฮะ โอเค นี่ดูดิ <laughs> โอเคครับผม เราจะหา ของที่ไปประมือกับมันได้ใช่ไหม เฮ้ยราคาเท่าไหร่เนี่ย โอ้ 950,000แพงอ่ะไม่เอา ไก่ โอ้โห 10,000ให้ตายเถอะหัวใครวะเนี่ยเคอ๋อไอแชมป์ โอเคเดี๋ยวดูดิ มันไม่มีอะไรขายเทพๆเลยว่ะโอ้โหบล็อกนี่ขายไม่แพงมากนะฮะแล้วก็มีเพชร มีหนังสือออนไลน์นะครับแล้วก็มีดาบ ไม่มีเลยจะไปสู้กับมันได้เลยเหรอวะ ฮะอยากจะปิด TPA อ่ะ ปิดยังไงอ่ะ อยากปิด TPA มากตอนเนี้ย ปิด TPA ไงวะเดี๋ยวนะ เอาโถ่เอ้ยชอบมากวน ชอบมากวนชอบมากวนไปก็ได้วะ มันคงไม่ตามมาใช่ไหม คงไม่ตามมาแล้วแหละอย่าตามกูมานะกูกัดมึงนะโอเคเฮ้ยเจ๊ กูบอกว่าจะตามกูมา โอ้ยเดี๋ยว นะ เดี๋ยวเจ๊ เอ้ย เอามึงยังจะเปิดฆ่ากูอีกเนาะ มึงยังจะเปิดมาฆ่ากูอีก ฆ่าไก่กูด้วย อะไรของมึงเนี่ย คิดจะฆ่าคนอื่นเขาก็ฆ่า เฮ้ย ทำไมเซิร์ฟนี้มึงเถื่อนจังวะ ได้ ทำกัน แบบนี้ได้แน่นอน <laughs> ได้แน่นอน ได้อะไรวะเนี่ยอะไรมันอยู่เต็มกระเป๋ากูเนี่ย เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยดิ ใบแรกของจากต้นไม้นะครับแล้วก็มีทองมีเหล็กมีลาพีส มีดาบ9โอเค แล้วก็มีอันนี้ของเราใช่ไหม เฮ้ยทำไมของเรามันเยอะจังวะ EP ที่แล้วของเรามันไม่ได้เยอะขนาดนี้เนี่ย อ๋อโปรเทคโอเคอย่างน้อยเราก็มีโปรเทควะ นะมีอะไรอีกไหม มีเพชร ครับผมซึ่งเป็นเพชรที่ไม่ต้องการเลยตอนนี้ มี emerald ดีเหมือนกัน emerald ผมว่าเราไปหาสร้างบ้านเพิ่มเติมไป ผมว่ากูรู้แล้ว part นี้กูจะทำอะไร ยิงหา ไอสัตว์ <laughs> พิมพ์ไม่ได้ละ เดี๋ยว ยิงหา ตัวโอ อันนี้ต้องเป็นตัวอะไรดี ชึบชึบตัว J ตัว J ไอ สัตว์ <laughs> ยิงหาผมเนี่ย กุนตีนกุนตีนแน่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 เอาได้ มึงทำกับกูจังซี่มึงก็ได้แน่นอนเจ้ยกูมีเกาะกูมีโล่อะไรอะไรอะไร อะไรอย่าให้กูมีปืนนะมึงนะอย่าให้กูมีปืนนะมึงนะอะไรแล้วอย่ามากวนกูโอ้ยเดี๋ยว กูสร้างโล่ก่อนแป๊บนึงโล่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้ได้ข่าวว่ามันฆ่ากันไม่ได้ใช่ไหม ต้องไปที่เกาะอื่นใช่ไหมมันถึงจะฆ่ากันได้โอเคให้มันยิงเราไปครับผม อ่ะมึงยิงกูไปตรงนู้นได้ปะ ไอ้มึงจะยิงกูเข้าฝั่งเนี่ยมึงยิงกูไปตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ โอ้โหปืนมึงก็เบาแล้วมึงจะยิงกูกลับมาทำไม <laughs> ไปที่อื่นก็ได้ กูมาตรงอื่นก็ได้วะ ยิงมายิงมา ให้กูไปขึ้นฝั่งตรงนู้นน่ะไปไปไปยิงมายิงมา ยิงมาแน่ฮันแน่ฮันแน่กูจะเข้าฝั่งไม่ได้เข้าฮันแน่ ฮันแน่กวนตีน เอ้ยกูอยากให้กูบินได้นะ อย่าให้กูบินได้นะ ไปกูไปด้วยกูไม่ยุ่งกับมึงแล้ว กูไม่ยุ่งกับมึงแล้วไอชิบหาย กูประจานเซิร์ฟดีไหมเนี่ยฮะมึงกวนตีนกูจะมาโปรโมทนะเนี่ยกูจะมาโปรโมทอ่ะกูไม่ได้ทำอะไรละ part เนี่ยอ่ะกูได้หนีไอ้คนเนี้ยอย่างเดียวเลยนะอ่ะ กูว่ายน้ำหนีแล้ว ถ้าเจ้าของเซิร์ฟบอกคุณเวฟครับช่วยอัดใหม่ได้ไหมครับกูไม่อัดอ่ะกูอินดี้ กูขี้เกียจอัดแล้ว โอ้โหอัด มาให้อัดซ่อมอัดซุ่งอัดซ่อมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันไม่มาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวดาบนะ คอวอี โว้ย กู โอ้ยเนาะ เดี๋ยวนะ มันชื่ออะไรตัวเมื่อกี้ ชื่อ AUAUN ใช่ไหม ช่วยแจ้งแอดมิน <laughs> แบนมันที นี่กูบอกแอดมินแบนมึงเดี๋ยวมึงโดนนะมึงโดน อ้าวโถขัดขวาง ความสุขชาวบ้านชาวช่องเขา อ้าวโถอ้าวโถเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดนแน่นอนนะครับก็ มีน้องนะครับหลายคนถามว่าพี่เวฟครับทำไมพี่เวฟชอบปั๊มเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี่เซิร์ฟนั่นเซิร์ฟโน่นนะฮะ ก็ หลังจากที่ผมมีมึงทักอะไรในเฟซกูเยอะแยะไอ้เหี้ยกูปิดแม่งแล้วไอ้สัตว์ ไปปิด เริ่มหัวร้อนละไอ้เหี้ยโทษไปละมึงไม่ต้องหนี มึงไม่ต้องหนี มึงไม่ต้องหนี มึงไม่ต้องหนีจริงๆมึงไม่ต้องหนีมีเรื่องแล้วคือมีเรื่อง มึงไม่ต้องหนี เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน อะโถเดี๋ยวรู้มึงทำกูหัวร้อนแล้ว เดี๋ยวมึงรู้เหลืองแน่นอน มึงรู้เหลืองแน่นอน อะโถเดี๋ยวกูปิดแม่งทั้งเซิร์ฟ <laughs> เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวมึงรู้เหลืองแน่นอน <coughs> ฝากไปถึงแอดมินเซิร์ฟด้วยนะครับ ถ้าคนนี้ยังไม่โดนแบน ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วมันยังไม่โดนแบนเดี๋ยวรู้เหลือง ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ caster นี่กูเป็นไงกูมีกฎหมายสำหรับกูด้วย มีกฎหมายด้วย ไอชิบหาย โอเคทุบทรายก่อน รู้สึกเกะกะทรายเลยกัน จากบ้านกูดีๆกูก็ต้องมาสร้างบ้านอยู่กลางอะไรเนี่ย ทะเลทรายโอเคไปเอามา ในเฟซกูก็ทักแล้วเกิน ทักไม่พอมึงยังจะโทรมาหากูอีก เดี๋ยว ชักจะน่ารำคาญกันไปแล้วไปกูอาพับแล้วชีวิตกูตอนแรกอยู่ในกลางทะเล อยู่บ้านกับไก่โผล่มาบ้านกูยิงไก่กูตายด้วยประเด็น โอ้โห นี่กูต้องมาสร้างบ้านกลางทะเลทราย ครับ มันก็สุดๆแล้วฮะ โอเคกูสร้างบ้านโดยใช้ทะเลทรายก็ได้ จึ๊บ อะจึ๊บโอเคเราได้มาแล้ว เอาวาง ปึ๊บมา30บล็อก กูสร้างบ้านแป๊บหนึ่ง1 2 3 4 1 2 3 4ถูกเท่ากันปะวะ1 2 3 4เฮ้ย กูต้องมานั่งสร้างบ้านใหม่ใช่ไหม บ้านกูอยู่ดีๆของกูมึงก็จะมากวนกูอีกอะโถ ถูบ วางอะถูบเอาวาง นี่บ้านเหรอวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี่บ้านใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวบ้านมันต้องเพิ่มกว่านี้เลยไม่ได้ ต้องเพิ่มเดี๋ยวมึงวางผิดอะไรตรงนี้แล้ว เฮ้ยอย่างงี้ มันต้องอย่างนี้มันต้องต่อขึ้นไปอย่างนี้ โอเค นี่บ้านนะครับผม นี่บ้านเลยครับโอเคไปกูต้องอยู่บ้านรกๆอย่างนี้แหละกูไม่อยู่แล้วบ้านกลางมหาสมุทรกูไปแล้วไปกวนกูอยู่ได้ มาเนี่ย เอามาที่ทราย ตอนแรกกูก็จะพูดดีแล้วในคลิปเนี่ยกูมาทำให้กูหัวร้อนอีกไอ้ชิบหาย ไปทุบทุบทุบ อย่าไปสนใจมัน อะโธ่ เฮ้ยเจ้าของเซิร์ฟอะ จำที่ผมบอกได้ว่า ถ้าคนนี้ยังไม่โดนแบนอะ เดี๋ยวรู้เหลืองเดี๋ยวรู้เหลือง เดี๋ยวรู้เหลืองนะ ถ้ายังไม่โดนแบนเดี๋ยวรู้เหลืองนะเว้ย บอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน อ่ะโถกูจะปั๊มเซิร์ฟให้ละนาวเหรอเดี๋ยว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 รู้เหลืองนะบอกไว้ก่อนนะเจ้าของเซิร์ฟนะ แบนให้กูเลย อ่ะโถ ไม่ชอบ นี่จะเล่นเนี่ยเดี๋ยวกูก็ไปเป็นเวฟฟันเหล็กเหรอเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ทำไมแขนไม่ลงกันแหวะ อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวมึงเจอเวฟฟันเหล็กเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ให้ตายเถอะไอ้บ้า อ่ะกูต่อ เดี๋ยวมึงโดน ไอ AUNZ อะไรเนี่ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน มี VIP ก็ TP ไปฆ่าคนแน่ แน่ แน่มึงไป มึงอะไรกับโปรเทคมึงกันโปรเทคกูอยากจะตีมึงเหลือเกินมึงก็กูไปละ ไปครับกูไม่อยู่แล้วตรงนี้กูกลับ spawn ดีกว่า ไปกูกลับ spawn แล้วกูไม่อยู่กับมึงแล้ว อย่าให้กูมีปืนนะมึงนะ อะไรอะว้าป้ายแค่กดครับ ครับผมแค่กดฮะกูคลิกขวาก็ได้แล้วครับเดี๋ยว เติมเงินโอ้ยเติมเงินเราไม่มีเรามีเงินเยอะแล้วหาซื้อปืนเนี่ยอยากได้ปืนแล้วกันตอนนี้ฮะ ปืนกูอยู่ใส่ ปืน อันนี้อะไรอันนี้คืออ๋ออันนี้เปลี่ยน skin อันนี้เปลี่ยน skin ไม่ได้เกี่ยวกับปืน แน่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 กูมา spawn ยังจะตามกูมาอีก เดี๋ยวเราดูดิมันไม่มีใครเอาปืนมาขายเลยเหรอ เนี่ยวะ ช่างมันครับผมเราจะไปสนใจ ตัวอะไรวะเนี่ยฮะ สวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวอันนี้มีฉายาขายไม่ใช่ฉายา ฉายา ฉายา ขายด้วย เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว อันนี้มันอ่านว่าอะไรใช่ไหม <laughs> อ่ะตรงกลางนี่มันจะเป็นวอลแหวนใช่ไหม แล้วอันนี้ฉายาอะไรวะเนี่ยฉายาอันไหนแพงสุดอ่ะ อันนี้50,000อันนี้35,000อันนี้50,000อันนี้5,000อันนี้15,000อันนี้20,000เอ้ยเดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่ อันนี้ฉายาเทพเหรอ นี่ดีกว่า ชึง เฮ้ยกลายเป็นเศรษฐีแล้วเว้ยสังเกตดูตรงชื่อรายชื่อคนบนสุดฮะไอ้กูเป็นเศรษฐีกูรวยมั้ยเนี่ย เฮ้ย ไอ้กากเว็บ มึงจะห้ามพิมพ์คำหยาบทำหอยมึงอะไร สัตว์เอ้ยกูด่าเอาเด้มึงบวกวะล่ะมึงบวกกูไหมมึงบวกกูเปล่ามึงเจอกูเปล่า อ้าวโธ่ของดีกว่าทำมาเป็นห้าว ไอ้ จนมึงอ่ะมันแค่จนกูรวยไม่อยากจะคุยกับคนจนไอ้ชิบหาย เฮ้ยนี่พี่รวยน้อง พี่คลิกซื้อ protect เขาเรียกว่าอะไรนะ protect เพชรนี่กูซื้อทุกอย่าง กูซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า กูซื้อได้หมดนี่กูรวย <laughs> กูรวย กูรวย กูซื้อทุกอย่างโอ้โหเดี๋ยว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 นี่คือชั้นอะไร ชั้น2ครับผมเนี่ยฮะกูซื้อแอปเปิลทองไว้กินกูนะฮะมึงฆ่ากูตายมึงก็เก่งแล้วละอ่ะ นี่ก็ชั้น3ใช่ไหม เดี๋ยววาร์ปขึ้นชั้น3ก่อนอัดแน่แน่ ชั้น3เดี๋ยว ซื้อตรงนี้ วางในนี้ไม่ได้ใช่ไหมไก่ใช่ไหมเนี่ยโอเคไก่ไก่ไก่ ซื้อไก่ไปครับ ไม่ต้องกลัวเงินหมดฮะกูรวยโอเค ไก่โอเคเอาไก่มาขนไก่อย่างเดียวเลยนะฮะ เท่าไหร่ละ64ตัวไม่ไก่อย่างเดียวไม่เอาไม่เอา เอาม้าดีกว่า <laughs> ม้าดีกว่า เอาม้าดีกว่าเอา NPC ด้วยเดี๋ยวเอา NPC ด้วยเอา NPC ด้วย แล้วก็เอาแค่นี้แหละปะกลับบ้านดีกว่าปะ เดี๋ยวถ้ากูกลับบ้านกูต้องไปโผล่ตรงนั้นแน่นอนช่างมัน โอเค มา เอ้ย <laughs> วาง NPC ไว้โอ้โหเพื่อนกูเยอะ นี่มันนะโอ้โหเพื่อนกูโคตรเยอะเลยเต็มบ้านเต็มเมืองอันนี้ก็ไก่ครับผมเราจะวางไก่ไปเลยฮะ มึงฆ่าไก่กูเลยเดี๋ยวนี้กูมีไก่เยอะ ปั๊บมาตรงนี้แล้วก็เอามือทุบด้วยมือเปล่า ต๊อกแตกโอเคมา พร้อมกับวางไก่ครับผม นี่กูรวยกูรวย กูรวยกูทำอะไรก็ได้อันนี้นี่กูวางไก่เลยนะไก่กูเยอะเอาเด็กเอาไก่กูเยอะ ไก่กู infinity ไก่กูทำจังใดก็ได้เอาเด็ก กูวาง เฮ้ยเรียบร้อยแล้วครับ ไก่กูเยอะจริงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวออกไปวางม้าข้างนอกก่อน นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่ แน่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 วางม้าวางม้าวางม้า กูวางม้าทุกที่เอ๊ะอยากจะมาฆ่าม้ากูอีก เอ๊ะเอ๊ะอยากยิงมึงยิงเลยทีเนี้ยมึงยิงเลยมึงยิงให้หมดแหละ อ่ะมึงยิงเลย อ้าวแล้วไม่ยิงวะโอเค เป็นไง บอกแล้ว ของมันเด็ดจริง โอ้โถคนมันรวยทำอะไรได้ อ้าวโถเอ้ยโอ้โหบ้านกูเนี่ยตัวอะไรอยู่บ้างวะเนี่ย โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะฮะส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผมก็ IP อยู่ด้านล่างครับผมไม่อยากจะเล่นอะไรมากแล้วกูไปด้วยอย่าลืมแบนนะแอดมินกูยังเห็นไอ้คนนี้อยู่ในเซิร์ฟนะ กูจะ ทำลายเซิร์ฟมึงทิ้งอย่าให้กูเห็นมันอยู่ในเซิร์ฟนะไอ้ตัวเนี้ย ได้ ทำเป็นโหดทำเป็นห้าว ได้ใจได้แน่นอนได้แน่นอนเฮ้ยมีฮีโร่มาช่วยเว้ย เอาเด้มึงบวกไหมมึงบวกไหมไฮพิกเซลกู1-1เปล่า แซ่บ